เอาละครับเริ่มเกมมาครับตอนนี้ครับอ่ามีเดียนนะครับในชุดสีม่วงนะครับก็ ครอบครองบอลอยู่ครับบอลกระเด้งกระดอนครับลูกนี้ครับไปแล้วครับไปเองครับลูกนี้ยังไงหักเข้ามาแน่นอนลูกนี้ปั๊บโอ้โห แหม ผู้รักษาประตูไทยลีกนะครับนี่ตัวนี้นะครับแหมโอ้โห โอ้โห โอ้โห เซฟด้วยเท้าถุงมือไม่ต้องครับแหม โอ้โหถุงมือสีส้มรองเท้าสีส้มเนี่ยแน่นอนจริงๆครับแหมเซฟได้ครับลูกนี้ ครับบอกว่าบุกยิงได้ครับแต่ไม่แต่ไม่ง่ายครับแหม สุดยอดครับประตูมาเปิดหัวมาก็เซฟได้เลยครับ ครับเซตบอลมาครับมีเดียนนะครับเปิดมาครับไหลมาครับพี่รถถังส่งมาให้ครับโอ้โห รถถังหมดครับ เยี่ยมเยี่ยม
วันไหน ที่บ้านเรา
ปุ่มมาครับลูกนี้โอ้ยหลอกมงครับ
เอาเหรอ พ่อชี
โอ้โห
จะ
ยิงเลยครับลูกนี้ครับ
รับจ้างจะเป็น
เลือกเองจริงเองครับ
การ การไหนการบอกการการกระบี่ เออแข่งกัน
เปิดมาเซตมงให้เพื่อนครับ
ถล่มเหมือนหกหนึ่งการก็คือ
ถือมาครับส่งให้เดอะแบกครับเดอะแบกโอ้โหเกือบหลงนะครับเดอะบอย
เอาสีมันจะเล่นก็เอาเดียวเอาแล้วก็หูจะเอาสีอะ
เดอะบอยเกือบหลงครับเดอะบอยกู แหมวันนี้เดอะบอยเล่นหลังครับ
เดี๋ยวขึ้นกับสองทีมเลยอ่ะเรือพี่ยา ลอยตัวเท่ากัน
วันนี้ทั้งสองทีมนะครับพี่น้องของ
เข้าใจว่าที่เสียที่มันขึ้นมันมีทางเลือกไง
มิโตมะครับทั้งสองทีมนะครับ อีกฝั่งมิโตโมะครับอีกฝั่งหนึ่งมิโตแมะครับนี่
ถ้ามันล้มบอลเขาก็ดูว่ามันล้มไงมันจะเป็นต้องขึ้นไง เออ
นี่ครับ
ต้องจำเป็นเอาขึ้นไง
เบอร์สิบนี้มิโตแมะนะค ครับ
เอาเลยจบ
ลูกทุ่มมาครับลูกทุ่มสองทุ่มบงแล้วลูกนี้อุ้ยไม่เข้าครับแหม อะไรเกาหัวยิกยิกเลยครับโอ้โห ทำไมไม่เข้า ไม่เข้าใจครับผิดเหลี่ยมไปนิดหน่อยครับสู้กันหน่อยครับเซตงานกันต่อครับ โอ้สองทุ่มก็มีกดดัน ยูเลียนได้เป็นพักๆเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ยูเลียนจะกดดันทีมสองทุ่มได้ทีเดียวมาอีกแล้วครับสองทุ่มสองทุ่มต้องส่องเลยครับโอ้โห แถวนั้นกบน่าจะเยอะครับส่งกบแถวนั้นไปก่อน
สุดท้ายมัน
มาแล้วครับตรงนี้ประตูโอ้ย ชนกันเองครับโอ้โหโกมึงมาแย่งมาเบียดทำไมเนี่ย โอ้โห ทีมเดียวกันทีมเดียวกันเก็บสองคนเลยครับ ไอ้ไปเก็บเขาไม่ใช่เก็บทีมเดียวกัน โอ้โหเก็บสองคู่เลยเหรอ แล้วมันมีมีอะไรกันในทีมเปล่า
Let me take, let me take, let me take. Get in the box. Get in the box. Cha, cha, cha. Right, right midfield. Steve, back post. Right. Switch. Tries on, tries there.
To that post. Great pass, great pass. Ooh. Come on, lads, come on.
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ศูนย์ประตูศูนย์นะครับแหมก็ยังสกอร์ยังเท่าเดิมอยู่ครับตอนนี้นะครับในครึ่งแรกของคู่ระหว่างยูเลียนกับสองทุ่มครับแหมวันนี้สองทุ่ม สู้ขาดใจครับ ใจแทบขาดครับ
Push higher, boys, get high.
มาแล้วครับมิโตโมะผมลงมาแล้วครับมิโตโมะยิงมาแล้วครับโอ้โห
Ooh. Hey, good effort, Char.
ส่วนสองทุ่มครับ มิโตโมะลงเป็นสำรองซะแล้ว
Back in, lads.
มาแล้วครับ ดึงหนึ่งจังหวะโอ้ยเอาครับ
Nice, Sharper.
เกี่ยวบอลได้ครับลูกนี้โดนบอลครับสองทุ่มได้เปรียบไปแล้วครับลูกนี้คึงดึงจังหวะก่อนครับไหลมามาที่เบอร์เก้าเบอร์เก้ายังยิงไปได้ครับลูกนี้ยิงครับไอ้ชอบโอ้ย ติดฉลับไปหน่อยนะครับแม่บอลเปลี่ยนทิศทางครับโอ้โหใครเปิดพัดลมวันนี้ เอาละครับตอนนี้เปิดมุมมาครับก็ จับด้วยซ้ายดีดด้วยขวา หักเข้ามาออกไหม เอาไม่ให้ออกครับมาแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ไปเองครับเอาตัดมาครับเปิดมาลูกนี้แป้งครับโอ้ยติดขาวประตูครับโอ้โห ยังครับยังครับสกอร์ยังเท่าเดิมอยู่ครับจุดศูนย์ พุ่มมาครับลูกนี้เอาละครับมีพื้นที่ปุ๊บแล้วก็ แล้วก็ยังไงอะแล้วก็ขึงกันอยู่ขึงกันอยู่โอ้โห เอาละครับลูกนี้ยิงครับ โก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 เป็นประตูครับแหม โอ้โหสองทุ่มครับสองทุ่ม อุ้ยสองทุ่มมาว่ะโอ้โหเอาจนได้ครับ โอ้โหโอ้โหเปลี่ยนอย่างอเมริกันฟุตบอลเลยครับทีมรุกทีมรับเลยครับสองทุ่มบอก ยิงแล้วเปลี่ยนออกครับแหมครับตอนนี้ครับสองทุ่มขึ้นนำยูเนียนไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับยูเนียนก็เป็นทีมหนึ่งนะที่ลุ้นอันดับสองนะครับแม่ แต่สกอร์นี้แล้วครับอะไรจะเกิดขึ้นครับเนี่ย โอ้โหจะได้ลุ้นไหมเนี่ยครับแหม รับลูกนี้ดึงจังหวะรับมาแล้วลูกนี้ยิงครับวิ่งเบาไปหน่อยครับโอ้โหทำทางมาดีแล้วครับแต่ลูกนี้ยิงเบาไปหน่อยครับ สองทุ่มครับสองทุ่มบอกว่า มาแรงในตอนปลายตอนนี้
Two four, lads, two four. Two four. Come on, try, you're in.
โอ้โห วันนี้ประตูหนึ่งเล่นหนึ่งครับพี่มันอะไรมาเนี่ย วันนี้ประตูสองทุ่มนี่โหดจัดรัสเซียมาเซียโรมาเนียเลยเนี่ย โอ้มาแล้วนี่โอ้ยสิวเสียดครับสิวเสียดครับแหม เสียดสิวไปนิดเดียวครับ
Who four? Who four? Yeah. Keep it, keep it, lads, keep it. Nice, nice.
มาแล้วครับมาแล้วครับตรงนี้ปาดมาลูกนี้โอ้โห พี่เกจะไขว้ครับโอ้ย แหม ลีลาเยอะจัดครับแหมยูเลียนครับ สุดยอดครับแท้ครับมาแล้วครับตรงนี้ดีดคืนครับโอ้โห ครับ แหมวันนี้พี่รถถังผมไล่ดีจริงครับ
Time! Loads of time, Ice, loads of time. Unlucky, unlucky. Come on, boys, heads up. Jump in.
มาแล้วครับแม่จังหวะนี้ไม่ได้ครับ เบียดในจังหวะสุดท้ายครับ
Done.
มาแล้วครับมาแล้วครับเบียดกันเลยเบียดเก็บเก็บขึ้นไปเลยดีไหมเพื่อนเอาบอลอยู่ไหน ดีดมาใกล้ๆ โอ้โหตรงนี้พยายามบอลไม่ได้คืนหลังมาอุ้ยเกือบไม่ถึงครับแต่ถึงอยู่ครับมาใหม่ดีแล้วก็
Time, Finn.
โอ้โห
Oh, boys.
ว่าแล้วครับ ปีกลูกนี้
Come on, that's a good three we got.
แรงแน่นอนครับแม่
Come on. Come on.
ยังครับสกอร์ยังเท่าเดิมอยู่ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับระหว่างสองพึ่งกับยูเนียนครับแหมยูเนียนพยายามเขาทำแล้วแต่ยังไม่ได้ครับมาดูกันต่อไปครับแหมมีแต่บาดบาดบาดเสียวๆครับ ดีดมาแล้วมาแล้วครับลูกนี้ดึงดึงจังหวะแล้วก็ยังไงยังครับยังดึงรอเชิงไปก่อนครับ ไหลไหมเพื่อน
Let's get one before half time, boys. Heads up, back post. One on the edge.
โอ้โห ไม่เข้าครับประตูขว้างมาครับ ชิงมาที่รถถังครับ มาแล้วครับมาแล้ว speed speed เร็วกว่านรกครับคีนารุตชิดซ้ายครับโอ้โหป่ามาครับตรงนี้อุ้ยอุ้ยมองไปก่อน เอาเอาเอากุ๊กกิ๊ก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 โอ้โหเฮีย โอ้โหลุ้นแทบหยุดโอ้ยโอ้ยมาจากไหนครับเนี่ยเบอร์ปะตอผมโอ้โหมงปักมาเลยครับ แม่ยังครับสองทุ่มไม่สนครับบุกมาเลยครับบาดมาด้านซ้ายโอ้โหลึกไป หน่อยเสียของไปนิดนึงครับ
Time for one, boys. Come on.
แม่
Time for one. Mark, come on, chat. John, chat.
มาแล้วครับมาครับหาจังหวะไหลมาด้านขวา ชิงชิงให้เพื่อนไม่ถึงสั้นไปหน่อยดีดมาครับหนึ่งตลบสองตลบ เบอร์สิบห้าเคลียร์ออกไปได้ครับสองทุ่มสองทุ่มมาแล้วครับสองทุ่มยิงเลยครับแม่นี่นะครับมิโตแมะครับมิโตแมะเจอกับมิโตโมะครับโอ้โหสู้กับเบียดกันครับแม่พี่น้องเจอกันเองครับ
All right, sorry, keep going, John, keep going. Push up, guys, push up. Have a go if you want, Quinn. Have a go.
เฮ้ยย้อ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 ยครับโอ้โห
Back in, boys.
นี่ขนาดครึ่งแรกยังมันขนาดนี้ครับแม่ครึ่งหลังขนาดไหนครับเนี่ย
Strong, Quinn.
แต่ละทีมโอ้ยโหนี่โอ้ต่อส้นด้วยเท้าตัวเองครับ ต่อส้นให้ตัวเองไปลูกนี้ครับตรงนี้ได้เปรียบครับ ดีดมาให้เพื่อนพี่รถถังได้บอลพี่รถถังพี่ถังตีให้โอ้ย บอลอยู่ไหน รอสัญญาณครับสัญญาณครับปิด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 ต้องปิดก่อน นัดเพคลิก โอ้โห อันนี้ตะกรุดพี่รถถังผมครับโอ้โห คนละไซส์ครับดูครับ
Defend.
ยิงครับลูกนี้อุ้ย แล้วก็หมดครึ่งแรกครับแม่สองทุ่มนำยูเนียน เฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห ยูเนียนแก้เกมยังไงครับเนี่ยโอ้โห อะไรฮะอีดิทอีดิทบอกกูยิ้มหวานแล้วมาอีกแล้วครับมาแล้วครับป้าโป วันนี้สองทุ่มมาเต็มเอาแต้มเฮ้ย
Steve, to the goal. Yeah, yeah. Yeah, let's start being calm, boy. Turn him, Steve. Make your run towards the goal. I'm gonna throw it over your left shoulder.
ลงหน่อยลงหน่อย เยี่ยมน้อง ช้าพี่ วิ่งหน่อยพี่พี่หาน เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ผ่านได้ยิงเลยพี่
Sorry, I'm trying to force it, man. Go nice. Go nice.
ไปหารไปหารไปยิงรับรับรับ
อยู่เลยตรงอยู่เลยข้างหลังข้างหลัง หลังเส้นเลยหลังเส้นเลยครับตรงนั้นเลย
Nice.
Hey, boys, right, keep it now.
ง่ายแพ้มีเวลามีเวลา
Nice, Scott, very nice. Yes.
Come on, boy.
พร้อมเล่นเลยนะครับบอลบาง
Hey, check one.
Center mid, Jerome. Center mid.
อืม
Stay, Scott. Good, Scott, good.
ม่วงครับม่วงม่วงปล่อยบอลเลยปล่อยบอลเลย
Hey, Steve. Steve, two minutes, I'll get you. Good, Scott. Good, Scott. Hey, let's go, boys. Find some energy. Cha, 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 get it. Good luck, Steve. Good, Quinn. Excellent. That's good, Quinn.
Come on, guys. Whole lot of ball watching right now, guys. Stay on your man. Stop watching the ball.
Who wants it? Who wants it? Come for it. Find the easy pass. Easy pass. Good shot. Well done. That's good. Good, Quinn. Good, Quinn. No foul, no foul, no foul. Hey, that's great work, Quinn. That's great work. Yeah, come on, Steve.